สถานีต่อไป ห้าแยกลาดพร้าว ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้ามหานครสายสีน้ำเงินได้ที่สถานีนี้ ประตูรถจะเปิดด้านขวา Next station ห้าแยกลาดพร้าว Interchange with M R T Blue Line. Doors will open on the right hand side of the train. สถานีต่อไป สยาม ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสายสุขุมวิทได้ที่สถานีนี้ Next station สยาม Interchange with สุขุมวิท Line. สถานีต่อไป ศาลาแดง ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้ามหานครสายสีน้ำเงินได้ที่สถานีนี้ Next station ศาลาแดง Interchange with M R T Blue Line. สถานีต่อไป พญาไท ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้า Airport Rail Link ได้ที่สถานีนี้ Next station พญาไท Interchange with Airport Rail Link. สถานีต่อไป สถานีปลายทางคลองสาน ประตูรถจะเปิดด้านขวา ขอบคุณค่ะ Next station คลองสาน Terminal Station. Doors will open on the right hand side of the train. Thank you.
สถานีต่อไป สถานีบางซื่อ ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟรฟทได้ที่สถานีนี้ Next station บางซื่อ Passengers can connect to the S R T Railway at this station. สถานีต่อไป สถานีสวนจตุจักร ประตูรถจะเปิดทางด้านขวา ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสายสีเขียวเข้มได้ที่สถานีนี้ Next station จตุจักร Park. Train doors open on the right. Passengers can connect to the dark green line at this station. สถานีต่อไป สถานีบางซ่อน ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสายสีแดงอ่อนได้ที่สถานีนี้ Next station บางซ่อน Passengers can connect to the light red line at this station.
สถานีต่อไป สถานีปลายทางลาดพร้าว ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้ามหานครสายสีน้ำเงินได้ที่สถานีนี้ ขอบคุณค่ะ Next station ลาดพร้าว Terminal Station. Interchange with M R T Blue Line. Thank you.
สถานีต่อไป วัดพระศรีมหาธาตุ ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้าสายสีเขียวได้ที่สถานีนี้ Next station วัดพระศรีมหาธาตุ Interchange with Green Line.
Train to Suvarnabhumi Airport. Next station, Makkasan Station. Passengers can connect to S R T Eastern Line and M R T from this station. รถไฟฟ้าขบวนนี้ไปท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ สถานีต่อไป สถานีมักกะสัน ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟสายตะวันออก และรถไฟฟ้ามหานครได้ที่สถานีนี้ Next station, Makkasan Station. สถานีต่อไป สถานีมักกะสัน
ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปยังรถไฟฟ้ามหานคร สายสีน้ำเงินได้ที่สถานีนี้ Passengers can connect to M R T Blue Line at this station. ผู้โดยสารโปรดทราบ สถานีถัดไปประตูรถไฟจะเปิดทางด้านขวา Attention please, next station, train doors will open on the right.
Train to Phaya Thai. Next station, Phaya Thai Station. Passengers can connect to S R T Eastern Line and B T S from this station. รถไฟฟ้าขบวนนี้ไปพญาไท สถานีต่อไป สถานีพญาไท ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟสายตะวันออก และรถไฟฟ้า บี ที เอส ได้ที่สถานีนี้
สถานีต่อไป สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
The next station is กรุงเทพอภิวัฒน์ Central Terminal Station.